เจริญพรและสวัสดีท่านผู้ฟังทุกท่านครับ พระพุทธองค์เคยตรัสเปรียบเทียบไว้ว่า จำนวนของมนุษย์ที่ตายแล้วได้กลับมาเกิดเป็นมนุษย์อีกครั้ง มีน้อยเท่ากับเศษดินที่ติดปลายเล็บ แต่จำนวนมนุษย์ที่ตายแล้วพลาดพลั้งตกลงไปสู่อบายภูมิ คือนรก เปรต อสุรกาย และสัตว์เดรัจฉาน มีมากเท่ากับผืนดินในมหาปฐพี ท่านผู้ฟังครับ น่าตกใจไหมครับ คำถามคือเราทำกรรมอะไรไว้ หรือเราใช้ชีวิตผิดพลาดตรงไหน ทำไมจิตวิญญาณที่เคยประเสริฐอย่างมนุษย์ ถึงตกต่ำลงไปเป็นสุนัข หรือสัตว์เดรัจฉานได้ วันนี้เราจะมาไขความลับของกฎแห่งกรรม เพื่อปิดประตูอบายภูมิให้กับตัวเองกันครับ หนึ่ง กลไกการเปลี่ยนภพ ก่อนอื่นต้องเข้าใจหลักการก่อนครับว่า กายหยาบคือภาพสะท้อนของจิตใจ สัตว์เดรัจฉานคือภพภูมิที่ขับเคลื่อนด้วยสัญชาตญาณดิบสามอย่างครับ คือ กิน กาม และเกียรติ มนุษย์คนไหนที่ใช้ชีวิตหมกมุ่นอยู่แต่เรื่อง กิน กาม และการนอน ไม่ใช้ปัญญา ไม่รู้จักผิดชอบชั่วดี จิตของเขาจะค่อยๆ ปรับสภาพให้คุ้นชินกับความเป็นสัตว์ เมื่อจิตสุดท้ายก่อนตาย จุติจิตมาถึง จิตมันจะวิ่งไปหาร่างที่เหมาะสมกับนิสัยของมันทันทีครับ สอง ผิดศีลข้อไหนไปเป็นสัตว์อะไร ในคัมภีร์ทางพุทธศาสนา มีการกล่าวถึงกรรมที่นำไปสู่กำเนิดสัตว์เดรัจฉานไว้หลายนัยยะ โดยเฉพาะการผิดศีลห้าครับ หนึ่ง การเกิดเป็นสุนัข เกี่ยวเนื่องกับศีลข้อสามและโมหะ ท่านว่าผู้ที่มักมากในกาม ผิดลูกผิดเมียผู้อื่น โดยกาดความละอายต่อการทำชั่ว หรืออหิริกะ สุนัขเป็นสัตว์ที่ผสมพันธุ์ในที่แจ้งไม่อายฟ้าดิน คนที่จิตใจหมกมุ่นอยู่แต่เรื่องราคะ จนหน้ามืดตามัวไม่สนศีลธรรม จิตจะค่อยๆเศร้าหมองและหนักอึ้ง แรงกรรมนี้อาจดึงดูดให้ไปเกิดเป็นสุนัข เพื่อชดใช้กรรมในสภาพที่ต้องแย่งชิงคู่ และไร้ศักดิ์ศรีครับ สอง การเกิดเป็นเสือหรืองู เกี่ยวเนื่องกับศีลข้อหนึ่งและโทสะ ผู้ที่ชอบฆ่าฟัน ชอบใช้ความรุนแรง จิตใจโหดเหี้ยมอำมหิต โกรธง่าย จิตที่ร้อนเป็นไฟจะนำไปสู่การเกิดเป็นสัตว์นักล่า หรือสัตว์มีพิษที่ต้องอยู่ที่ความหวาดระแวง และจ้องทำร้ายผู้อื่น สาม การเกิดเป็นหนอนหรือแมลง เกี่ยวเนื่องกับศีลข้อ ห้า และโมหะ ผู้ที่ดื่มสุราจนขาดสติเป็นอาจิน หรือพวกที่หลงงมงายยึดติดในที่อยู่อาศัย หวงสมบัติ ตายไปแบบหลงหลงลืมลืน ขาดสติปัญญา มักจะไปเกิดเป็นสัตว์เล็กๆ ที่มืดบอด เช่น หนอนในส้วม หรือแมลงที่บินเข้ากองไฟครับ สาม. พระสูตรยืนยันกกุระวติกสูตร มีพระสูตรหนึ่งที่สำคัญมากชื่อกกุระวติกสูตร มีนักบวชนอกศาสนาสองคน คนหนึ่งประพฤติตนเลียนแบบโค คือกินหญ้า อีกคนประพฤติตนเลียนแบบสุนัข คือกินข้าวบนพื้น เพราะคิดว่าทำแบบนี้แล้วจะบริสุทธิ์ เขามาถามพระพุทธเจ้าว่าตายแล้วจะไปไหน พระพุทธองค์ตรัสตอบชัดเจนว่า ถ้าเขาทำสำเร็จคือจิตฝักใฝ่ในการเป็นสุนัขอย่างแน่วแน่ ตายไป เขาก็จะไปเกิดเป็นสุนัข แต่ถ้าเขาทำไม่สำเร็จคือมีความเห็นผิด ตายไป เขาก็จะไปนรก เรื่องนี้สอนให้รู้ว่า เราสะสมความคุ้นเคยแบบไหน เราจะเป็นแบบนั้น ถ้าเราสะสมความโกรธ เราซ้อมเป็นสัตว์นรก ถ้าเราสะสมความหลงหรือความตะกละ เราซ้อมเป็นสัตว์เดรัจฉาน สี่. วิธีป้องกัน รักษาความเป็นมนุษย์ ฟังแล้วน่ากลัวใช่ไหมครับ แต่ข่าวดีคือเราป้องกันได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ ตราบใดที่เรายังมีลมหายใจ เราเปลี่ยนโปรแกรมจิตได้ทันทีด้วยการรักษามนุษยธรรม มนุษยธรรมคือธรรมที่ทำให้เป็นคน นั่นคือ ศีลห้า และธรรมคุ้มครองโลกสองข้อคือ หิริ ความละอายต่อการทำชั่ว และโอตตัปปะ ความเกรงกลัวต่อผลของบาป ถ้าท่านมีความละอาย ท่านจะไม่ทำตัวเหมือนสุนัขที่สมสู่ไม่เลือกที่ ถ้าท่านมีความเกรงกลัว ท่านจะไม่ฆ่าใครเหมือนเสือ ถ้าท่านมีสติ ท่านจะไม่ขาดสติเหมือนหนอนแมลง ท่านผู้ฟังครับ การได้เกิดเป็นมนุษย์นั้นยากแสนยาก เพราะเป็นภพภูมิเดียวที่สร้างบารมีได้เต็มที่ อย่าปล่อยให้กิเลสเพียงชั่ววูบ หรือความสนุกเพียงชั่วคราว มาดึงจิตวิญญาณอันสูงส่งของท่าน ให้ตกลงไปสู่ภพภูมิที่ต่ำต้อยเลยครับ หมั่นเช็คศีลของตัวเองทุกวัน ถ้าศีลยังอยู่ครบ ความเป็นมนุษย์ของท่านก็ยังอยู่ครบ และตั๋วที่จะไปสุคติก็อยู่ในมือท่านแล้วครับ ขอให้ทุกท่านรักษาความเป็นมนุษย์ไว้ได้อย่างสมบูรณ์ เจริญพร